สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะลองมาวาดรูปเล่นนะครับ ขั้นแรกกด กดนี้ กด กดติด อ๋อ กดขั้นแรกกด new อันนี้จะมาสอนพื้นฐานเลย กด new สร้างกระดาษก็จะกำหนดเท่าไหร่ก็ได้ตามใจฮะ นี่พอเข้ามาจะเป็นอันนี้ นี่จะมีอุปกรณ์แค่นี้นะ ไม่รู้ของ แต่ละคนมีเท่าไหร่นะ แต่ผมมีเท่านี้ แต่ถ้าอยากให้มันเพิ่มกด ที่อันนี้ มันจะเพิ่ม layer นี่ layer สอง layer แล้วมันก็จะมีนี่ขึ้นมา เห็นไหมครับ อ่ะ นี่พอลากอันนี้ก็จะเป็นติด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 แล้วมันจะโค้งตาม ภาพที่เราร่างไว้ เนี่ยเห็นปะ มันก็จะโค้งตาม นี่ นี่ มันก็จะโค้งตามเรานะครับ มันก็เป็นรูปนี้ โค้ง อ่ะ ลบ ส่วนอันนี้จะเป็นเส้นตรง นี่ นี่ ตรง นี่ แล้วก็ มันก็จะเป็นเส้นตรง ลบ ถ้ามีเสียงแทรกหรือเสียงอื้ออะไรก็ขอโทษด้วย ไมค์มันดี ใบไมค์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย อ่ะ ก็วาดรูปธรรมดาเนี่ย เมาส์ผมไม่ใช่เมาส์วาดรูปอะไรนะ เป็นเมาส์ธรรมดา สามัญประจำบ้านเลย อันนี้ก็กำหนดความหนาของเส้น แล้วก็วาด แล้วก็ วาด ก็ อันนี้ ใน ยูทูบเด็กก็จะมี มองอะไรแท็กพวกนี้นะ วันนี้ก็จะมาสอนเบื้องต้น ผมก็ไม่ค่อยไปอ่ะ ก็จะใช้เส้นนี้ นี่เห็นปะ จะใช้เส้นนี้ ในการวาด ถ้าวาดไม่สวยก็ขอโทษกูกากเว้ย เมื่อกี้เสียงลมหายใจ ลากหนึ่งสองสอง สาม สี่ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเสร็จอยากทำอะไรต่อ แล้วก็ แล้วก็ใช้เส้นตรง ตรง ขีด นี่ ชี้นิ้ว ไม่สวย ถ้าจะลบก็กดนี่แล้วก็ไม่ได้นะ eraser เพื่อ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  ต่อไปตัวการ์ตูนอ่ะ คอนเซ็ปต์ ปึ๊บ มาเงี้ยเสร็จแล้วก็โค้ง ให้เดากันตัวอะไร แต่บางคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะ จะผ่าแล้วหูไม่เท่ากัน นี่ แล้วก็วงกลม จุด แล้วก็เอาเส้นโค้งมา โอ้โห ไม่สวยเลย ไม่เท่ากันด้วย โอ้โห ชิปเป๋ง ลบลบ ชุบ เดาออกแล้วนะ เดาออกแล้วนะ คำตอบคือ คือ สติ๊ก เหมือนไหม <laughs> เขียนผิดนี่ว่ะ ก็ ลบ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะ ก็สติชก็เสร็จแล้วเพิ่มจุดจุดจุด ให้มันสวยนะ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็ จบไปแล้ว บาย บาย